กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านคูเมืองนะครับ 11 เมษายน 2568 บั้งที่ 1 เพชรน้ำงามนะครับ 20 60 ที่รี่เลยนะครับ แต่ลงกะจังไดบุนะครับ <laughs> ลุงหลอดไปบ่ทันนะครับ ได้ 355 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 2 ศรีสุธรรมทัวร์เป๊กๆ นะครับ ราคา 30 70 ได้ 335 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 3 เทพทัพหลวงนะครับ 20 50 ได้ 405 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 4 หนุ่ม กทม. นะครับ 50 90 ได้ 305 คะแนนไม่ผ่านนะครับ โอ้โห อ่อนแอนะครับ ออกลมๆ โน้มๆ มานะครับ แพ้นะครับ บั้งที่ 5 นะครับ สังเวียนป่าสด 40 80 ได้ 275 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ลำดับรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ บั้งที่ 6 เทพน้ำสวรรค์นะครับ 10 20 ได้ 280 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 ฟ้าเคียงตะวันนะครับ 30 70 ได้ 380 คะแนน เอาเพิ่นคือติ๊กแพ้นะครับ ซั่นได้ 380 ก็ผ่านตัวนะ ลุงหลอดก็ไปอยู่นะ แต่ลุงหลอดลืมนะ <laughs> บั้งที่ 8 อิสระสาธุนะครับ 35 75 ได้ 345 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 9 ป้อมทางหลวงนะครับ บวกสีกาตองนะ 25 60 ได้ 409 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 10 จันดีเบิกฟ้า 55 95 ได้ 395 คะแนนจ้าวหมวกนะครับ บั้งที่ 11 โชคบัณฑิตนะครับ 25 65 ได้ 400 พอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 12 โชคสมพรนะครับ 25 55 ได้ 295 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 13 นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ 45 90 ได้ 405 วินะครับ ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ ลูกสาลา 60 10 วิ ได้ 200 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 16 ดงบังยุคใหม่ 65 เพียง 400 นะครับ ได้ 395 คะแนนจ้าวนะครับ โอ้ ที่รี่เลยนะครับ จังหวะแรกมีต้นเต้นนะครับ บัดนี้เขาเห็นตัวน้อยเบาอยู่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็บ่เกินนะครับผม ราคาสูงลิบลิ่วเลยนะครับ บั้งที่ 16 เทพไก่น้อยนะครับ เพียง 20 นะครับ ปลาย 400 นะครับ ได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ลำดับรุนแรงเลยนะครับ บั้งที่ 17 นครลิ้นฟ้านะครับ 65 15 วินะครับ ได้ 405 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ ที่เด็ดวังหิน 20 55 330 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 19 ส.พรพิมล 80 10 วิ ได้ 327 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 นะครับ สามเทพนะครับ 20 60 ได้ 378 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 21 ชัยจราจร 50 90 ได้ 370 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 22 เพชรทวีศักดิ์นะครับ 40 70 ได้ 425 คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 23 นะครับ ท.ธนสิทธิ์ 10 40 ได้ 320 คะแนนจ้าวนะครับ มื้อนี้ส่วนมากสีแดงๆ นะครับ ราคาสูงแดงกับจ้าวนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ